สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผม ก็เช้าวันนี้ก็กำลังจะออกไปเดินเล่นนะครับ ระบายพลังงานกันสักหน่อยนะครับผม แต่ว่านะครับผมเดี๋ยวผม มีอะไรมาให้ดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหม นู่น ตัวใหญ่มาก นะฮะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะลองพาเจ้าโอเลี้ยงเดินไปเล่นด้วยนะครับผม แล้วจะเป็นยังไงนะครับผมจะดุไหมนะครับหรือจะขี้เล่นนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ น่าจะใหญ่ได้อีกนะใช่ไหม
ผมไม่รู้
<laughs>
<laughs> เพิ่งจะซื้อมาเลี้ยงเนี่ย
อ๋อ
ผมอยากได้ตั้งนานแล้วแต่มันราคาเพิ่ง drop พี่
ตอนนี้มัน drop ลงเหรอครับ
แต่ก่อนเป็นแสนนะ
ครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ drop เหลือ50-60,000
อ๋อ
เดี๋ยวตอน
สวยนะเนี่ย
นี้ยิ่ง drop ลงไปใหญ่เลย
สีสวยด้วย สวยมาก สีสวยด้วย
แต่ก่อนมันแพงไม่ไหว
ครับ มันหายากกันเนาะใช่ไหมพันธุ์หายากใช่ไหม
มันไม่ได้หายากหรอกหมาใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เพาะกันเต็มเลยลูกไอ้เนี่ย
อืม ครับ
ไอ้นี่ลูกริชาร์ด
กำลังเป็นที่นิยมมั้งใช่ไหม
ใช่ตอนก่อนนะแต่ตอนนี้มันเริ่มแบบหมาใหญ่มันเพาะกันง่ายไงมันออกที10 ตัวเงี้ย
ใช่ เบาเบาลูกเบาเบา
แต่เขาก็เล่นนะเขาไม่ได้กัดนะ
ใช่
เขาเล่น
ครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเขาเล่น
ไม่ใช่เนี่ยมันเห่ามันเล่นนะเมื่อกี้มันไม่ได้กัดนะ
<laughs> เล่นไหม
ถ้าหมากัดจะอีกแบบ
อ๋อ
จะพูดถึงหมาที่อ้วนนะ
อ้วนมันเริ่มอ้วนแล้วครับตอนนี้
ใช่ว่าผมว่ามันอ้วนด้วยขามันเล็กอะ
ครับ ใช่เริ่มอ้วนแล้ว
ตอนนั้นมันเหมือนที่พี่บอกว่าคุมน้ำหนักอะ
ครับ ตอนนี้แบบคือให้เท่าไหร่มันกินหมดแล้ว
มันแล้วมันแก่มันอ้วนง่ายอะ
ใช่ครับ ทำหมันด้วย
อ๋อผมก็ตายเลยไงต้องคุมน้ำหนักอย่างดีอะ
กำลังจะลด
เนี่ยมัน
อาหารอีกแล้ว
พุงมันย้อยแล้วเนี่ยผมดูแล้ว
ใช่ครับ
ก็พี่บอกเองว่าไม่ให้มันอ้วน
ใช่ ผมจะลดอาหารอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ให้กินโลสองมันอ้วนขึ้นเนี่ย
เมื่อก่อนผม มีลู่วิ่งเลยนะให้หมาวิ่งอะ
อืมดีครับดี
แต่พวกเนี้ยต้องมีลู่วิ่งให้มัน
ใช่นี่ผมก็เลยต้องพาไปเดินเช้าทุกเช้าเลย ต้องค่อยๆเข้า อืม ดีมากลูก อยากดม
ก็แสดงว่าไม่เคยพาใครมาเลี้ยงเลยนอกจากตัวนี้
ใช่ครับมีรอบนึงพาตัวเล็กมาอยู่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์เอง
แล้วเขาดุเข้ากับตัวเล็กได้ไหม
เข้าได้ครับเข้าได้
เออดีเว้ยนิสัยดีเว้ย
เข้าได้อยู่ โอเคพี่ไปแล้ว <laughs> ครับ
อย่างนี้ปล่อยเล่นไม่ได้เลย ถ้าเขาเบื่อเขากัดเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เหมือนตัวที่ไอ้ของสองอะ
อ่า
ไอ้ตัวเมียมันแก่ไงไอ้ตัวผู้อยากเล่นเล่นไปเล่นมาเบื่อกัดกันเลย
กัดเลย โอเคไป <laughs> กลับบ้าน ไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ได้ไปพูดคุยกับ พี่เจ้าของมาแล้วนะครับผมเป็นพันธุ์ แบนด็อกผสมกับ อะไรสักอย่างเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้นะชื่อมันยาวตัวใหญ่มากครับผม ไม่ดุ 6-7 เดือนเองครับเป็นตัวผู้นะ แรกๆก็กระโชกโฮกฮากกันนิดนึงกับโอเลี้ยงนะครับผม แต่พอเล่นไปสักพักนะฮะก็เข้ากันได้ดีนะครับผม ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ